สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Movie Shop นะครับ ร้าน Movie Channel Shop นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวโปรแกรมยิงเบอร์นะครับ วี สอง นะครับ <coughs> เป็นตัวอัปเดตใหม่นะครับ เพิ่ม เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ เท่ๆเลยนะครับ เอ พี ไอ เพิ่มไปทั้งหมด เอ พี ไอ นะครับ เพิ่มไปทั้งหมดเออสามสองร้อย สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เท่ๆเลยนะครับ Movie Channel เอ้ย Movie เอส เอ็ม เอส วี สอง นะครับ อ่า โอเค อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับ มากดปุ่มสีเขียวนะครับ แต่ถ้าอยากให้ง่ายเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ กดปุ่มสีฟ้าก็ได้นะครับ โหยมันไม่มีดินสอนะครับ เมาส์ผมเออไอตัวโปรแกรมนี้ไม่เห็นนะครับ โปรแกรมอัดคลิปนะครับ ก็ให้กดปุ่มนี่ครับ สีฟ้าเนี่ย เออ แล้วก็นี่นะครับ รอหน้าโค้ดขึ้นนะครับ พอโค้ดขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้ขยายหน้าจอนะครับ ฝั่งตัวเปิดหน้าโปรแกรมนะครับให้ใหญ่นะครับ นี่ พอขยายหน้าโปรแกรมให้ใหญ่แล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่มสีเขียวครับ แล้วรอโค้ดรันนะครับ แล้วแต่เน็ตนะครับ แต่ถ้าโทรศัพท์ก็รอนานนิดนึงครับ เพราะเน็ตมันช้านะครับ ก็พอมันขึ้นหน้า เอ่อ โปรแกรมขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันจะเขียนว่าใส่ให้ใส่เบอร์นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ กดใส่เบอร์ที่จะยิงลงไปนะครับ ถ้ามันหายอย่างนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันบั๊กก็กดถัดไปเลยนะครับ อันแรก เอ้ย อันที่สองนะครับ ก็เป็นจำนวนนะครับ ในการยิง ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ใส่จำนวนไม่จำกัดนะครับ แต่ผมจะไม่ยิงให้ดูนะครับ เออ ผมจะมารีวิวเว็บนะครับ ชื่อเว็บ Movie Shop นะครับ แต่ก็ใครไม่อยากเขียนชื่อเว็บนะครับ ก็กดใต้ description ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไอ้ที่เว็บซอสขึ้น นี่ครับ สินค้ามีปัญหานะครับ ทักติดต่อแอดมินทันทีนะครับ ก็ถ้าใครกดซื้อสินค้าใช้งานไม่เป็นนะครับ หรือทุกอย่างทำอะไรไม่เป็นนะครับ ก็กดติดต่อมานะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดสมัครสมาชิกนะครับ แล้วแต่ทุกท่านนะครับจะสมัคร แล้วก็กดติ๊กถูกไปนะครับ แล้วก็กดสมัครนะครับ มันก็จะเด้งเข้าสู่ระบบเองโดยอัตโนมัตินะครับ อย่าลืมบันทึกรหัสนะครับ เผื่อจำรหัสไม่ได้นะครับ นี่ โอเคนะครับ ต่อไปผมก็จะมารีวิว เอ่อ อะไรวะ เติมเงินนะครับ นี่นะครับ ถ้าใคร อั่งเปานะครับ ก็ wallet นะครับ ไปสร้างซองอั่งเปานะครับ ก็เอาลิงก์มาวางนะครับ แล้วกดเติมนะครับ เงินก็จะเด้งเข้าสู่ระบบนะครับ เฟี้ยวๆเลย อันนี้ก็ติดต่อนะครับ ก็จะเด้งไปที่ Discord นะครับ ใครมีปัญหาก็กดติดต่อมันจะเด้งเข้า Discord นะครับ ก็ถ้าใครไม่มี Discord ก็ไปโหลด Discord มานะครับ แต่ถ้าใคร Discord มาแล้วนะครับ ก็กดติดต่อนะครับ มันก็จะเด้งเข้า Discord ผมนะครับ แล้วก็ เอ่อ ทักหาผมก็ได้ ทักหา แจ้งก็ได้นะครับ ของใน Discord นะครับ รวมของ Discord ก็จะมีตอนนี้ยัดโทเค็นไว้นะครับ ประมาณ สามสิบ นะครับ สามสิบ กว่าโทเค็นนะครับ ตัวละสามบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถไปซื้อมายิงดิสกันได้นะครับ ได้เลย ถ้าใครเติมเงินมาแล้วนะครับ ก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เนี่ยเพิ่มจำนวนได้นะครับ โอเค ต่อไปก็จะมารีวิวตัว รวมยิงเบอร์นะครับ จะมีทางด้าน วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง นะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับ แต่ อย่าลืมเติมเงินก่อนนะครับ ถ้าไม่เติมเงินก็จะซื้อไม่ได้นะครับ ราคาก็จะมีตามเว็บเลยนะครับ ไปหาส่องดูเอานะครับ อันนี้ก็ Discord ผมนะครับ Movie Shop นะครับ ก็สามารถเข้ามากันได้นะครับ มีแจกของอะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ใครสนใจเข้าอะไรก็เข้ามาได้นะครับ จุ๊บๆ